สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง MM Cactus Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมากราฟ ยิมโนคิตาต้านะครับวันนี้ก็มียิมโนอยู่2สายพันธุ์นะครับได้แก่ LB นะครับ LB 2178ด่างส้มนะครับตัวแท้นะครับนี่ อันนี้ก็คือเขาให้หน่อเป็นคิดนะครับนี่อันนี้ก็คือเป็นคิดแล้วนะครับนี่ สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยว เราก็จะเอาหน่อตรงนี้มากราฟกันนะครับ นี่นะครับ ส่วนอีกคนนึงนะครับชื่อว่า Black pearl นะครับ Black pearl คิตาต้านะครับนี่ อันนี้นะครับ Black pearl คิด แล้วก็มีอีกหนึ่งหน่อนะครับ เห็นไหมครับ สองหน่อนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมตอกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เลือกตอมาแล้วนะครับ3ตอครับนี่อวบๆนะครับใหญ่ๆอวบๆนี่นะครับ นี้เราเป็นตอที่เราเอามาปักชำไว้ประมาณ3สัปดาห์นะครับประมาณ3สัปดาห์เขาก็รากเดินดีแล้วนะครับนี่ ยกรากติดถุงเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้เราก็จะไปกราฟคิดตาต้าเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราก็เอาไปกราฟพวกเขานะครับเราก็เลือกตอที่ใหญ่ๆอวบๆสมบูรณ์นะครับเพื่อที่จะได้ให้เขาได้หาอาหารที่ดีๆส่งมาให้เจ้าคิตาต้าจะได้โตไวๆนะครับออกลูกออกหลานเพียบนะครับเดี๋ยวเราไป เด็ดหน่อคิดกันเลยดีกว่าครับผม มาต่อกันเลยครับตอนนี้เราก็จะ เด็ดหน่อนะครับเจ้า LB หน่อนี้นะครับ นี่ดูนะครับชัดๆเดี๋ยวเรามาเด็ดพร้อมๆกันนะครับ เริ่มนะครับ เดี๋ยวผมนับ1 2 3แล้วครับแล้วก็พวกเราก็ช่วยกันเด็ดนะครับ1 2 3หลุดแล้วนะครับนี่เราได้มาแล้วนะครับ LB นะครับ คิดนะครับ นี่ไทมือ นี่เห็นไหม นะครับสุดยอดนะครับเดี๋ยวเราไป เด็ดอีกหน่อหนึ่งนะครับ ก็คือ เจ้า Black pearl นะครับ Black pearl นี่ Black pearl ต้นนี้นะครับยังไง มีคิดนะครับ เดี๋ยวช่วยกันเด็ดนะครับหน่อนี้ถ้าทางจะเอาออกยากเดี๋ยวพวกเราช่วยกันออกแรงกันนิดนึงนะครับ พร้อมแล้วเริ่มนะครับ1 2 3ฮึบ ไม่ออกครับ ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวมีอีกหน่อนึงนะครับเดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน นี่ มาอีกหน่อนึงนะครับช่วยกันเด็ดนะครับ นี่ ถ้าต้นเนี้ยนะครับ ให้หน่อคิด2หน่อแล้วใช่ไหมถ้าเกิดให้แบบ ทุกหน่อคิดทุกหน่อเลยนะครับผมจะแบบ ดีใจมากๆนะครับถ้าแบบให้คิดทุกหน่อเพราะว่า Black pearl ปกตินะครับ จะไม่ออกคิดนะครับตอนเล็กๆอย่างนี้นะครับแล้วคราวนี้ก็เป็นคิดหนอนด้วย ยากนะครับที่จะออกอย่างนี้นะครับมีที่สวนผมนะครับตอนนี้ที่พบเจอนะครับ พบเจอเราก็ดีใจมากนะครับถ้าเขาให้หน่อคิดแบบ ทุกหน่อเลยนะครับโหดีใจนะครับดีใจ นะช่วยกันเด็ดนะครับหน่อนี้ นี่นะครับเดี๋ยวเราช่วยเด็ดนะครับผมนับ1 2 3ครับ1 2 3ไม่ออกนะครับ ไม่ออก <laughs> ออกแล้วนะครับ นี่ เป็นไงครับ ขอให้ออกคิดทุกหน่อนะครับจะแบบดีใจนะครับ เดี๋ยวจะฉลองเลยครับเดี๋ยวให้กินปุ๋ยกินอะไรครับอิ่มๆเลยคราวนี้ครับ บุฟเฟ่ปุ๋ยนะครับจัดเต็มนะครับ บุฟเฟ่แสงแดดบุฟเฟ่น้ำนะครับเดี๋ยวเอาให้ท่วมโคลนไปเลยครับให้กินอาหารเยอะๆหรูๆไปเลยนะครับ ถ้าทำให้ดีครับทำงานดีนะครับ เดี๋ยวจัดปุ๋ยจัดอะไรของดีมาให้นะครับเดี๋ยวเรามาโชว์กันนะครับที่เราได้มา นี่แล้วก็อีกหน่อนึง นี่ อุ้ยเดี๋ยวผมเรียงให้สวยก่อน โอ้ยกว่าจะได้มาเนาะพวกนี้ นี่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอ ไปถ่ายรูปก่อนเก็บภาพนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับเราก็นำตอมานะครับ ปาดยอดนะครับ นี่ ดูท่อน้ำเลี้ยงนะครับใหญ่ๆนะครับ ตกแต่งซะหน่อย
ของนี้ต้องราคาลง
ว่าแล้วมันได้ครบเลยนะ
แรกสีน้ำตาลเหมือนสีเขียว
นี่
มันโดนแดดใช่ป่ะ
เรา ดูชมก่อนนะครับก่อนที่เราจะปาดแล้วนะครับ มา เอาเลยครับ ยังไงดี ตรงนี้เลย
เอื้อ
เออ
อุ้ย กราบตูด
ไม่หรอก
กราบตูด
นี่นะครับ
เหลือตั้งเยอะ เสียดาย
ติดหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าเขาเป็น เหมือนหัวสีนะครับสีล้วน
ไม่สี
กราฟยากนะครับ ถ้าติดก็โอเคนะครับ ก็อยากให้ติดอยู่นะครับ แปะเข้าไปนะครับ เราก็แปะอีกด้านหนึ่ง เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย จบงานหนึ่งหัวครับ ปาดครับ นานแบบไม่ใช่นานๆเพิ่งเจอครั้งแรกด้วยนะครับ มือนี่สั่นไปหมดนะครับ ตื่นเต้นหรือยังไงนะครับ ปาดแล้วนะครับ มานะครับ นี่ เป็นหนอนนะ Black pearl เป็นหนอน
มันจะ
ไม่เป็นไรนะครับกล้องไม่จับ นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราหั่นตูดเลยนะครับ นี่ ได้มาแล้ว แล้วก็วางไปข้างบนนี้นะครับ นี่ ติดเทปนะครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งต้นนะครับ ก็ครบหมดแล้วนะครับ Black pearl นี่เราเอาเด็กๆมาเรียงก่อน นี่นะครับ นี่เป็นกราฟตูด อันนี้จะเป็น Black pearl อันนี้จะเป็น LB นะครับ อันนี้ก็เป็น Black pearl นะครับ ก็ได้ทั้งหมด จริงๆก็3หน่วยกับ อีก1เสี้ยวนะครับ เป็น4กราฟนะครับ เดี๋ยว ผมก็ จะเก็บไว้นะครับแล้วก็ จะมาอัปเดตให้ชมนะครับใน EP ต่อไปว่าติดหรือไม่ติดยังไงนะครับ เดี๋ยวก็ รอให้เขาติดแล้วก็ ดูการเจริญเติบโตของเขานะครับว่า ระหว่างที่แกะเทปออกแล้วจะแห้งหรือว่าจะโตยอดเดินยังไงเดี๋ยวถ้า ถึงเวลามาอัปเดตให้ชมกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ถ้าท่านใดนะครับที่อยากเข้าร่วมกลุ่มพูดคุยใน Open Chat ใน Line นะครับใน Line กลุ่ม Line สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้ท่านใดสนใจเข้าเพจนะครับกดไลค์นะครับไปกดไลค์กดติดตามเพจก็กดที่ลิงก์นี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเรานะครับ ก็นี้ไปแล้วนะครับก็บ๊ายบายลาก่อนนะครับเจอกัน EP หน้าครับผม